ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตเน้นย้ำพร้อมจัดการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้เกือบ 100% ส่วนบัตรเลือกตั้งมีการจัดเก็บอย่างดีขอให้ประชาชนมั่นใจปลอดภัยอย่างแน่นอนครับ สำหรับการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ 7 พฤษภาคม 2566 นั้น ทางสำนักงานกกต.จังหวัดภูเก็ตรวมทั้งสำนักงานเขตทุกเขตพื้นที่ได้เตรียมความพร้อมโดยวันนี้ได้มีการรับวัสดุอุปกรณ์ในการเลือกตั้งและรับบัตรเลือกตั้งเพื่อที่จะนำไปใช้ในการลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตและนอกเขตในวันพรุ่งนี้โดยนางสาวอรพินอาชีวสุขผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตเน้นย้ำว่ามีความพร้อมเกือบ 100% ยังเหลือเพียงการจัดสถานที่ในการเลือกตั้งกลางโดยจะให้กรรมการประจำที่เลือกตั้งกลางไปดูสถานที่จริงเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดสถานที่ส่วนเรื่องข้อกังวลคือเรื่องของการเข้าคิวเนื่องจากการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจะมีกระบวนการขั้นตอนที่แตกต่างจากการเลือกตั้งปกติดังนั้นต้องใช้ระยะเวลาในการดำเนินการเลือกตั้งแต่จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ส่วนในเรื่องของบัตรเลือกตั้งค่ะก็ได้รับบัตรเลือกตั้งจากไปรษณีย์แล้วในเมื่อวานนี้ค่ะทางคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดภูเก็ตประจำเขตเลือกตั้งก็ได้จัดเจ้าหน้าที่คอยรักษาความปลอดภัยดูแลเฝ้าหน้าห้องจำนวน2คนตลอด 24 ชั่วโมงค่ะและภายในห้องนะคะก็มีการติดกล้องวงจรปิดอีกด้วยส่วนผู้ที่จะเข้าห้องเก็บบัตรเลือกตั้งนะคะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นทั้งนี้ค่ะขอให้ประชาชนมั่นใจถึงความปลอดภัยในการเก็บบัตรและอุปกรณ์ในการเลือกตั้งว่ามีความปลอดภัยโปร่งใสอย่างแน่นอนค่ะ
บัตรเลือกตั้งที่ได้ลงคะแนนแล้วในเขตเลือกตั้งเราก็จะนำกลับมาเก็บรักษาในสถานที่ที่กกต.เขตประกาศกำหนดไว้เช่นกันนะคะแล้วเราก็จะมีกล้องวงจรปิดนะคะติดไว้ตลอด 24 ชั่วโมงพร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยค่ะก็ให้มั่นใจว่าเรารักษาบัตรอย่างปลอดภัยแน่นอนค่ะการเลือกตั้งล่วงหน้านะคะก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าน่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะอาจจะเป็น 70-80% นะคะแล้วก็ ในเมื่อท่านลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าแล้วก็ขอให้มาใช้สิทธิ์ เลือกตั้งกันในวันอาทิตย์ก็คือวันพรุ่งนี้วันที่ 7 พฤษภาคมนะคะเพราะว่าถ้าท่านไม่ได้มาใช้สิทธิ์ท่านก็จะไม่ได้ใช้สิทธิ์ในวันที่ 14 แล้วนะคะเพราะว่า ทะเบียนท่านก็ มาอยู่ที่เลือกตั้งกลางแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้มาใช้สิทธิ์ในวันอาทิตย์ที่ 7 พฤษภาคมนี้ค่ะ